เรื่องนี้นะครับ อะไรเดี๋ยวผมจะจำชื่อ CPTPP นะครับ ใช่ไหมครับ เรื่องนี้พวกเราคิดว่ายังไงกันครับ เราคิดว่าดีหรือไม่ดี นะครับ ใครจะว่ายังไงก็ช่างนะครับ ไอ้เรื่องส้นตีนนี่นะครับ ผมไม่เห็นด้วยเลยนะครับ อะไรนะมันชื่ออะไรเป็นการโครงการ กับข้อตกลงในการอะไรนะ คุ้มครองพันธุ์พืชใช่ไหม นะครับ นะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้นะมันจะเป็นข้อตกลงในการคุ้มครองพันธุ์พืชนะครับ มันคุ้มครองตรงไหนวะไอ้ส้นตีน <laughs> มึงคุ้มครองบริษัทขายเมล็ดพันธุ์พืชไอ้จังไร นะ ถ้าใครผลักดันนะครับเรื่องนี้นะครับมึงกำลังฆ่าเกษตรกร นะ ไอ้กฎหมายนี้นะผมไม่เห็นด้วยที่ไทยจะเข้าร่วม ใครจะยังไงก็ช่างแม่งมันนะครับ กูไม่สนใจนะครับ นะมันเป็นข้อตกลงในการคุ้มครองพันธุ์พืชส้นตีนนี่ครับนะ มันไม่ได้คุ้มครองพันธุ์พืชมันคุ้มครองบริษัทขายเมล็ดพันธุ์พืช เกษตรกรจะได้ประโยชน์ตรงไหน ผมไม่เห็นประโยชน์เลย นะครับ นะคนที่ข้อตกลงต่างๆเนี่ยคนที่ผลักดันไง บริษัทขายเมล็ดพันธุ์ นะครับ นะ รัฐบาลนะครับ นะมีเรื่องมากมายที่ต้องรีบทำ ทำไมจะต้องไปคุ้มครองพันธุ์พืช มึงอยากขายก็ขายไปดิ มึงไม่ขายก็ไม่ต้องขาย แต่มึงอย่ามามัดมือชกไอ้จังไร นะครับ ถามนี่ว่าเกษตรกรจะมีปัญญาไหม นะครับที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์มาเพาะปลูกเนี่ย มันก็มีไอ้พวกนายทุนนะวันนี้ นะครับที่แม่ง ทำฟาร์มคอนแทคทำเหี้ยอะไรเอาอย่างในประเทศไทยบริษัทอะไรขายเมล็ดพันธุ์ บริษัทอะไรขายนะบริษัทนั้นได้ประโยชน์ เกษตรกรไม่ได้ส้นตีนอะไรเลยนะครับนะ แต่ในวันนี้นะถ้ารัฐบาลเร่งผลักดันนะคือมึงรับใช้ครับรับใช้นายทุนในชิบหาย เกษตรกรไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะบริษัทที่ได้ประโยชน์เต็มๆนะ ก็บริษัทขายเมล็ดพันธุ์ วันนี้ระบบเกษตรกรเราก็เห็นอยู่ว่านี้ มีคนขายเมล็ดพันธุ์อยู่กี่รายในประเทศเรา นะ ชาวบ้านก็ไปซื้อมาตอนนี้นะ นายทุนเนี่ยนะแม่งเหี้ยกันทุกวันทุกวันนะรายทุนรายไหนก็ไม่รู้แล้วแต่ผมว่านายทุนส่วนใหญ่แม่งเหี้ยหมดนะครับ นะ แม่งพยายามจะมัดตัดมือตัดตีน นะครับมีการทำระบบ farm contract นะครับเอาปุ๋ยมาให้เอายาฆ่าแมลงมาให้ กำหนดสเปคในการรับซื้อด้วยนะว่า ใช่ไหมครับ ถ้าเกิด เกษตรกรจะขายผลผลิตเนี่ยมึงจะต้องปลูกด้วยใช้เมล็ดพันธุ์แบบนี้ ใช้ปุ๋ยแบบนี้ ใช้ยาฆ่าแมลงแบบนี้ ใช้สารเคมีแบบนี้คือจะกำหนดสเปคหมดเลยถ้ามึงไม่ทำตามนี้ กูไม่ซื้อ เป็นไง เกษตรกรก็ตายหาอย่างเดียวตอนนี้จริงไหมครับ บริษัทขายยาเคมีใคร ขายปุ๋ยใคร ขายยาฆ่าหญ้าใคร ขายเมล็ดพันธุ์ใคร กฎหมายส้นตีนฉบับนี้กูไม่เห็นด้วย มีคนถามผมหลายทีผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ ลืมทุกทีนะครับเพราะว่า แต่ผมมานั่งคิดอยู่ มันกฎหมายคุ้มครองพันธุ์พืชตรงไหนวะ มันคุ้มครองเจ้าของคนขายเมล็ดพันธุ์ นะไม่ให้ใครมาขายแข่ง ไม่ให้ใครเอาเมล็ดพันธุ์มันไปใช้ ทั้งที่เขาซื้อมาแล้วไอ้เขาซื้อมาแล้วเขาจะทำอะไรก็เรื่องของกูดิ กูซื้อมาแล้วนี่ไอ้ชิบหาย กูไม่ได้เช่าเมล็ดพันธุ์มึงมานะไอ้สัตว์กูซื้อ แล้ววันนี้เกษตรกรก็ปลูก ก็ไปซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกพอปลูกเสร็จปุ๊บอ้าวชิบหายตอนนี้ จะเก็บผลผลิตจะเก็บเมล็ดพันธุ์ไปปลูกต่อก็ไม่ได้ วันนี้นะครับนายทุนแม่งจังไรกันไหนคุณก็เห็นว่านายทุนน่ะ แม่งทำปลาให้เป็นหมันเนี่ย เมล็ดพืชพันธุ์ปลูกได้รอบเดียวปลูกรอบที่สองแม่งเพี้ยนออกลูกเอาไปฉายผ่านรังสีแกมมาไปทำให้เมล็ดพันธุ์แม่งไม่สามารถขยายพันธุ์ได้นี่คือความจังไรของมันนะ มันดียังไงครับ ถามมันหน่อยว่ามันดียังไงเนี่ย ไอ้โครงการพืช GMO นะครับตัดต่อพันธุกรรมมันดียังไงครับ บอกมันดีกัน ทำไมอ่ะวันนี้ ผลิตมาได้เยอะแล้วไง ขายไม่ออกราคาตก แต่ราคาเมล็ดพันธุ์ก็เท่าเดิม ยาฆ่าแมลงก็เท่าเดิม ยาฆ่าหญ้าก็เท่าเดิมปุ๋ยก็เท่าเดิมแพงขึ้นด้วยแต่ผลผลิตยิ่งผลิตมาเยอะยิ่งราคาตก และไอ้นายทุนก็บีบ มึงก็ต้องปลูกอย่างนี้มึงต้องใช้เม็ดพันธุ์นี้ มึงต้องใช้ ยาฆ่าแมลงต้องฆ่าหญ้าก็กำหนดสเปคถ้ามึงไม่ทำตามกติกากู กูไม่ซื้อใช่ไหมครับมันมีระบบ contract farming เห็นไหมครับ แล้วมันจะดียังไงอ่ะผมไม่เห็นจะดี นะครับฉะนั้นไอ้นายทุนเนี่ยมีแต่นายทุนได้ประโยชน์ประชาชนไม่ได้ส้นตีนอะไรเลย นะครับ ผมบอกเลยวันนี้ทำไงให้เกษตรกรไทยแข็งแรง ประเทศเราผลิตอาหาร ผลิตให้เลี้ยงคนไทยได้พอเหลือค่อยขาย ไม่เหลือก็ไม่ต้องขายไม่ให้แม่งแดก นะครับมึงไม่ซื้อก็ไม่ต้องแดกมึงแดกน้ำมันไปมึงอยากจะแดกรถยนต์ก็แดกไป ใช่ไหมครับวันนี้นะเราต้องวางแผนในการผลิตใหม่วันนี้เกษตรกรแม่งตกเป็นเบี้ยล่างนายทุน นะบางทีกู้เงินนะ แทนที่จะได้เป็นเงินไม่ได้เป็นเงินนะครับให้เป็นปุ๋ย เห็นไหมครับ เกษตรกรมันมีแต่โดนกดขี่ข่มเหงมาโดยตลอด นายทุนมันมีแต่กูเอาร้านค้าส่งก็เป็นของกูร้านค้าปลีกก็ของกู เห็นไหมครับ ทีนี้เกษตรกรฟาร์มหมูฟาร์มไก่ถูกจ้างเลี้ยงหมดแล้วครับ เห็นไหม กำหนดราคาเลยนะเอาพันธุ์มาให้ เอาข้าวมาให้เอาอาหารมาให้เอาวัคซีนมาให้เอาอะไรมาให้เสร็จถึงเวลามาซื้อ ครบกำหนดกี่วัน ซื้อในราคาเท่าไหร่ตกลงไว้ล่วงหน้า แทบจะไม่มีกำไรเลย นะครับทำไมมึงต้องเลี้ยงให้ได้ตามนี้ด้วยนะ มึงต้องให้อาหารกับปริมาณเท่านี้ มึงต้องทำวัคซีนขนาดนี้ พอจับเสร็จมึงต้องพักคอกอีกกี่เดือนกี่วันแล้วก็เอาเมล็ดเอาพันธุ์ใหม่กูมาให้ นะกูก็เอาอาหารมาให้มึงเอาพันธุ์มาให้มึงถึงเวลากูก็มาซื้อจากมึง ถามเนี่ยเกษตรกรเป็นแค่อะไรผู้รับจ้างเลี้ยงไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจส้นตีนอะไรเลย นายทุนนั้นเป็นคนกำหนดทุกอย่างอยู่แล้ววันนี้ มึงยังจะมาเอากฎหมายส้นตีนนี่เหรอ กูไม่เอาด้วยคนหรอกครับ ผมพูดนี่ผมพูดแทนเกษตรกร เกษตรกรก็ไม่มีปากไม่เสียงหรอก แต่ผมก็ไม่ได้เป็นเกษตรกรนะ แต่กูรู้สันดานนายทุนดีว่าแม่งจังไร ไอ้พวกเฮี้ยนี่แม่งจะฮุบประเทศอยู่แล้ว ครับ แต่ละโครงการแต่ละนโยบายพวกแม่งทำเพื่อตัวมันเองทั้งนั้นนะครับ มันมีไหมล่ะใครที่แม่งต่อสู้กับเกษตรกร เห็นมีแต่เกษตรกรช่วยกันเองเสียงก็เบาเบา ไอ้นักวิชาการก็รับใช้นายทุน ปลูกข้าวมาไอ้สัตว์ต้องขายเป็นข้าวเปลือกข้าวสารเท่านั้นนะ เอาไปทำเหล้ายังไม่ได้เลยข้าวข้าวกูนะไอ้สัตว์เอาไปหมักเหล้าไม่ได้นะ สรุปข้าวกูนะไอ้เหี้ย ปลูกเงาะมา กูก็ต้องขายเป็นเงาะสดนะกูจะเอาเงาะไปทำ เหล้ากูก็ทำไม่ได้นะ ถามว่าไอ้มันเงาะของกูหรือเปล่า ปลูกก็ปลูกกู ตัดหญ้าก็ตัดกู เจ๊งก็เจ๊งกู เน่าก็ของกู ราคาตกก็ของกู แล้วทำไมกูไม่มีสิทธิ์อ่ะ เกษตรกรมีอย่างเดียวคือ อาบน้ำตาขาย ผลผลิตหรือ เอาไปเทกองบนถนนประท้วงรัฐบาลนะเกษตรกรมีแค่นี้เหรอครับ ชีวิตเกษตรกรไทยมีแค่นี้เหรอครับ มีหน้าที่คือก้มหน้าก้มตาทำไป ถึงเวลาขายก็ก้มหน้าก้มตาขายไป ได้เท่าไรก็เท่านั้น ไม่มีอำนาจในการต่อรอง ยังเก่งก็แค่เอามาเท เอามาประท้วง เอาน้ำยางมาลาดถนนเอาเงาะมาถมที่ ก็ได้แค่นี้เกษตรกรไทยไม่เห็นมีเหี้ยอะไรดีกว่านี้เลยนะ รัฐบาลทำอะไรบ้าง พยุงราคา ประกันราคา จ่ายเงินชดเชยก็ได้แค่นี้กูไม่เห็นจะทำเหี้ยอะไรเลย นะ แล้วถ้าเกิดมีกฎหมายส้นตีนนะกฎหมายนรกระยำเนี่ยออกมานะมึงเอ้ยตายเลย เกษตรกรตายเลยนะ เรากำลังจะสูญเสียอำนาจในการแข่งขันประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตอาหาร เราต้องทำยังไงได้เกษตรกรไทยแข็งแรง ไม่ใช่ทำให้เกษตรกรอ่อนแอ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้วันนี้ แม่งติดหนี้ติดสินติดหนี้ธกส.นะครับ ไม่เคยรวยสักทีนะครับ ใช่ไหมอ้าวคุณว่าจริงหรือเปล่าผมพูดเนี่ย วันนี้แม่งมีแต่เรื่องนะมีแต่ความคิดของไอ้พวกนายทุนทั้งนั้นนะออกมาตรการ free trade zone นะ ถามนี่เกษตรกรได้ประโยชน์หรือ นายทุนได้ประโยชน์FTA เนี่ยถามนี่ เกษตรกรได้ประโยชน์หรือว่า พ่อค้าส่งออกได้ประโยชน์ พ่อค้าส่งออกยังไงกูก็กำไรถ้ากูไม่มีกำไรกูไม่ขายกูไม่ซื้อ กูต้องซื้อในราคาที่กูขายแล้วมีกำไรแต่เกษตรกรเลือกได้ไหม เกษตรกรเลือกได้ไหมครับ มึงปลูกมาเนี่ยถ้าเขาซื้อกันโล10 บาทก็ต้อง10 บาทมึงจะขาย15ก็ไม่ได้ ต่อให้มึงทุนมึงมา20แต่ถ้าตลาดซื้อ10มึงก็ต้องขาย10มึงจะขาย15ไม่ได้ เขาไม่เคยสนแต่พ่อค้าคนกลาง ราคาตลาดโลก10 บาท มึงว่ามันจะซื้อไหม15 นะตลาดโลก10 บาทกูก็ซื้อ8 บาท เพราะกูต้องมีกำไรกูไม่สนหรอกเกษตรกรมึงจะปลูกมันก็เรื่องของมึง ถ้าตลาดโลกเขารับซื้อ10กูก็ซื้อแค่8มึงจะปลูกมาต้นทุน20 30ก็เรื่องของมึงดิ ถ้ามึงไม่ขายกูก็ไม่ซื้อ แล้วเกษตรกรถ้าจะไม่มีอำนาจต่อรองนะทุกวันนี้แล้วยังไม่มีกฎหมายนรกเนี่ยมาก็ตายห่าพอดีกันไอ้สัตว์ เมล็ดพันธุ์ แม่งถ้าเกิดต้องซื้อจากนายทุนเท่านั้น สมมติกฎหมายนี้ผ่านแล้วนะ มึงจะปลูกข้าวเนี่ย ยุงนรกไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูตบได้มึงกูจะจับมึงเด็ดปีกข้างหนึ่ง นะครับ สมมติเกษตรกรปลูกข้าวเนี่ย ถ้าต้องการซื้อข้าวปลูกเขาขายเมล็ดพันธุ์อะไรก็ต้องปลูกใช่ไหม ถ้าไม่ซื้อก็ไม่มีข้าวปลูกใช่ไหม ไม่มีข้าวปลูกก็ไม่มีอาชีพก็ไม่มีรายได้ นอนเกาไข่เล่นอยู่บ้านใช่ไหมครับ แต่พ่อค้าคนกลางมันสนไหมล่ะ ว่ากูไปลงสีอ่ะสมมติข้าวเนี่ย กูรู้ว่ากูซื้อมาขนาดนี้กูมีกำไรกูซื้อถ้ากูซื้อมาแล้วกูขาดทุนกูไม่ซื้อ ชาวนาทำไงครับ เอาข้าวไปจำนำเหรอ ฮะ แล้ววันนี้นะครับผมไม่เห็นเลยว่าจะมีมาตรการอะไรที่ทำให้เกษตรกรแข็งแรง ช่วยเหลือตัวเองได้ทำไมชาวนาญี่ปุ่น ทำไมชาวนาอเมริกาทำไมแม่งไม่เห็นจะต้อง เดือดร้อนแบบชาวนาไทยเลยวะ เกษตรกรไทยแม่งถูกข้อจำกัดสารพัด อะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ วันนี้บอกแล้วนะถ้าประเทศเรานะ ไม่ตกลงไม่เข้าร่วม จะมีมาตรการนู้นมาตรการนี้ ก็เรื่องของมึง <laughs> มึงจะทำอะไรก็เรื่องของมึงเนี่ยครับ นะใช่ไหมเกษตรกรไม่ได้เดือดร้อนเดือดร้อนคืออะไรนายทุนคนส่งออก รัฐบาลก็ไปหาวิธีการนะครับ สมมุตินะ ผมสมมุติเล่นๆสมมุติว่าเราประเทศเราเนี่ยไม่เข้าร่วม ครับผมว่าโอเคถ้าเราไม่เข้าร่วมในโครงการนี้ ปรากฏว่าเขาจะไม่รับซื้อข้าวเราสมมตินะสมมติว่าเกษตรกรไทยไม่รับนะ ทำให้ข้าวไทยไม่อยู่ในโครงการนี้ สมมติข้าวราคาโลกข้าวขาดตลาดโลกอ่ะไม่มีข้าวจะแดกกันเนี่ยมึงจะซื้อไหม นะ ต่อให้มีข้อตกลงอีก มีข้อตกลงกันเนี่ย นะครับ ข้าวแม่งมีข้อตกลงมึงเป็นสมาชิกประเทศในสมาชิกสามารถส่งข้าวมาขายประเทศกูได้เนี่ย ถ้ามึงส่งมาแพงกูจะซื้อไหม มึงก็ไม่ซื้ออยู่ดีไอ้ส้นตีน ใช่ไหม มึงก็ไม่ซื้ออยู่ดีนั้น แต่ถ้ากูส่งไปขายถูกๆอ่ะคนอื่นเขาขาย10 บาทกูขาย5 บาทมึงจะซื้อกูไหม ถึงจะไม่มีข้อตกลงกันนะแต่มึงจะซื้อคนอื่นไหม10 บาทอ่ะ แต่กูขายได้แค่5 บาทอ่ะ กูไม่ใช่สมาชิกมึงหรอกแต่กูสามารถผลิตคุณภาพดีและราคาถูกได้มึงจะซื้อไหม มึงก็ซื้ออยู่ดีไอ้พวกส้นตีน สันดานพ่อค้าแต่มึงบอกเอ้ยกูเป็นสมาชิกมึงมีสิทธิ์ขายข้าวเข้าประเทศกู แต่กูจะขาย15 บาท มึงบอกแพงมึงไม่ซื้อ มึงมีสิทธิ์ขายแต่กูมีสิทธิ์ขายจริงแต่มึงไม่ซื้อมันจะมีประโยชน์ส้นตีนอะไรฉะนั้นวันนี้ ต้องทำยังไงก็ได้ นะครับ ใช่ไหม ทำยังไงได้เกษตรกรมีอำนาจต่อรอง ผลิตด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุด คุณภาพดีที่สุด ไม่ต้องสนใจหรอก กูไม่มีสัญญากับประเทศมึงหรอกมึงไม่ต้องซื้อกูไอ้ส้นตีนแต่ข้าวกูคุณภาพดีมากไม่มีสารพิษเป็นเกษตรอินทรีย์ 100% ปลูกโดย ปุ๋ยอินทรีย์ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีไม่มียาฆ่าแมลง คุณภาพดีกลิ่นหอม10 กิโลเอาเด็ กูไม่ได้มีสัญญามึงจะซื้อกูไหมถ้าข้าวกูคุณภาพดีขนาดนี้ กูมีสัญญาประเทศเป็นสมาชิกของมึงแต่ข้าวกูคุณภาพส้นตีนมึงจะซื้อไหม นะ วันนี้มันไม่เกี่ยวอะไรข้อตกลงส้นตีนเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของนายทุนทั้งนั้นน่ะ ไอ้มาตรการนู่นมาตรการนี้ข้อตกลงนั่นเนี่ยมันไม่ได้ทำเพื่อประชาชนหรอกครับมันทำเพื่อไอ้พวกนายทุน ดังนั้นวันนี้เราอย่าเดินหลงทางนะ วันนี้เราต้องทำให้โลกพึ่งพาเราไม่ใช่เราพึ่งพาชาวโลก ไอ้การที่ไปเข้าร่วมนู่นนี่เพราะเรากำลังจะพึ่งพาชาวโลกไง เข้าเป็นสมาชิกนู่น AEC เป็นสมาชิกนู่นนี่เพราะอะไรเพราะเราต้องการจะพึ่งพาเขาไง กูไม่เห็นอเมริกามันแล่นอยากจะไปเป็นสมาชิกกลุ่มนู้นกลุ่มนี้เลยมันมีแต่ตั้งกลุ่มแล้วสั่งมึงมาเข้ากลุ่มกู แล้วมึงก็ทำตามกติกากู ใช่ไหมมันมีไหมประเทศอเมริกาขอไปเข้ากลุ่มนู้นไปเข้ากลุ่มนี้มีแต่คนก็เชิญมันเข้าไปนะ ญี่ปุ่นมันขอเข้าใครไหม จีนมันขอเข้าใครไหม มีแต่คนเชิญมันไป มีแต่พี่ไทยเนี่ยไอสัตว์อยากเข้ากลุ่มนู้นอยากเข้ากลุ่มนี้ ก็มึงไม่มีน้ำยาไงไอ้เหี้ย มึงต้องทำตัวมีน้ำยาเนี่ย ใครเขาก็เชิญมึงเข้านะมึงไม่ต้องเข้าเขาก็บังคับให้มึงเข้าเขาขออ้อนวอนมึงเข้าเป็นสมาชิก แต่มึงก็จอกมึงก็เที่ยวอ้อนวอนเล่เขาไปเข้ากลุ่มเขา นั้นต้องเปลี่ยนวิธีใหม่วันนี้ทำยังไงก็ได้โลกพึ่งพาเราไม่ใช่เราพึ่งพาชาวโลก <coughs> ประเทศเราชัยภูมิแม่งสุวรรณภูมิแหลมทองอ่ะ ปลูกอะไรก็ขึ้นอ่ะ โลกมันต้องพึ่งพาเราไอสัตว์มึงไม่มีข้าวแดก กูน้ำมันกูก็มี มึงมีน้ำมันไม่มีข้าวมึงอยู่ได้ไหม กูมีข้าวกูไม่มีน้ำมันกูอยู่ได้นะ วันนี้ต้องทำให้โลกพึ่งพาเราไอสัตว์ไม่ใช่เราแม่งเหี้ยแล้วก็ไปพึ่งพาแต่ชาวโลกทำตัวเป็นลูกกระเจี๊ยบอยู่ตลอดเวลานะไม่เคยคิดจะโตทีอ่ะ มันต้องคิดแบบนี้เนี่ยประเทศมันจะก้าวหน้าดิ กูไม่เห็นญี่ปุ่นมันต้องง้อใครเลย นะ <coughs> กูไม่เห็นอเมริกามันต้องง้อใครเลย มันเคยเห็นไหมอเมริกาขอสิทธิพิเศษทางภาษีจากประเทศไทยอเมริกาเอ้ยนี่ ขอร้องประเทศไทยนะขอสิทธิพิเศษทางภาษีหน่อย <laughs> ช่วยเหลืออเมริกาหน่อย มึงเคยไหม หรือญี่ปุ่น โอ้ยประเทศไทยช่วยหน่อยญี่ปุ่นจะตายแล้วมีไหม เมื่อไรเราจะเปลี่ยนวิสัยทัศน์ของประเทศที่ว่าเราตัวนี้ต้องทำไงให้โลกพึ่งพาเรา เลิกพึ่งพาชาวโลกทีกูเห็นแม่งไทยเนี่ยแม่งเหี้ยแล้วก็เถลอหน้าไปตลอดนะ ไปทำตัวกระจอกในเวทีโลกอ่ะ ผมคิดแบบนี้นะผมเป็นผู้นำประเทศผมจะทำแบบนี้ กูจะ ดูดิคิมจองอึนอ่ะมันไม่เห็นสนใจใครเลย มันไม่เห็นต้องง้อใครเลย บ้านเราไม่มีอะไรอย่างที่เราไม่มีอ่ะ ไม่มีอย่างเดียวคือสมอง ไม่มีคือวิสัยทัศน์ นะครับ แต่คนไทยเก่งๆก็เยอะนี่ วันนี้เราไม่เคยส่งเสริมนวัตกรรม นะครับ เรามีแต่เอากฎหมายมากดกระบาลไม่ให้คนไทยโต เอากฎหมายผูกขาดมากดกระบาลไม่ให้คนไทย มีอิสระในการทำมาหาแดก นะครับแล้วก็พยายามออกนโยบายคนไทยเป็นขอทานกระจอกงอกง่อย ต้องรอเงินแจกถึงจะเอาตัวรอดได้เหรอ นโยบายแบบนี้มันใช่หรือเปล่าวะ อ่ะสมควรแก่เวลานะมีคนถามผมเนี่ย ไอ้เรื่อง CP ผมไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะ ผมว่ามันเป็นโครงการของนายทุนเนาะ มีแต่นายทุนได้ประโยชน์ คุณดูนี่ครับ ปลานิลก็เป็นหมัน ฝีมือใคร ฝีมือใครเกษตรกรทำเหรอหรือว่านายทุนทำ ผักหลายๆชนิดวันนี้ ปลูกแล้ว เก็บเม็ดมาปลูกต่อไม่ได้ใครทำ ใครทำ เกษตรกรทำหรือนายทุนทำ แล้วมันจะทำมาหาพ่อหาแม่ไงทำมาส้นตีนอะไรครับ เจตนามันดีไหม มันหวังดีนะต่อชาวโลกไหมวะเนี่ย มึงซื้อเมล็ดพันธุ์แต่กูไปปลูกมึงปลูกเสร็จมึงไม่สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ปลูกต่อได้ มันพยายามจะผูกขาดมานานแล้ว จริงไหม ไอ้นายทุนส้นตีนพวกนี้นะนักวิชาการส้นตีนแบบนี้นะครับ มึงคิดค้นแบบนี้ ถามเนี่ยมันดีหรือเปล่าสมมติเราเกิดสงครามโรคระบาด โรงงานผลิตเมล็ดพันธุ์แม่งเจ๊งพินาศ ที่อยู่ปลูกไปไม่สามารถปลูกต่อได้ แล้วมึงจะแดกอะไรกัน ใช่ไหมครับถามนี่วันนี้ไอ้นักวิชาการที่คิดแบบนี้น่ะมึงคิดแบบส้นตีนน่ะ มึงรับใช้นายทุนน่ะ มึงทำให้ปลาเป็นหมันเงี้ย เพาะเลี้ยงได้แต่ไม่สามารถออกไข่ไม่สามารถให้ลูกได้เงี้ย ทำปลาเป็นกระเทยมั่งใช่ไหมทำเมล็ดพันธุ์ให้เป็นหมันอย่างเงี้ย ทำให้เมล็ดลีบ ถามมึงทำทำไมอ่ะ ก็พวกมึงจะผูกขาดไง ใช่ไหมนี่มันสิ่งที่น่าชื่นชมอ่ะถามเนี่ยว่าเนี่ยนายทุนน่ะแม่งจ้องโอกาสอย่างเนี้ยกูจะผูกขาดกูจะทำคนเดียว